เปิดรับสมัคร
พี่ล็อต
แค่3แล้ว
พี่ล็อตเขาโหลดอยู่ เข้าไปเช็คแอป
270เฮ้ยพี่ เป็น1,300ครับ1,100ว่า น้ำ2แพ็ค
ไอ้เบนซ์ นั่งตรงเนี้ยมัน work สุด
1,340ครับ
เต็มแล้ว
ใครเดินเข้าไปวนมีไมค์
ว่า 1,340เป็น 1,390 ครับ
เต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้ว
อะไรเต็มเลยใช่ป่ะ ทีมพี่อุ้มด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ตั้งดีเหรอ
ไลบรารี
เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ แม่ Nong Deena ครับโหัวโค้งครับ หัวโค้งครับ ตั้งกันใหม่เลยครับ ก็ยังเซตบอลกันอยู่ไม่รีบครับ แม่เซตมาอีกทีครับแล้วตัดได้ครับยาอุกครับแม่ล็อกลูกนี้ไม่ผ่านครับ8ครับเข้ากลางมา ได้ครับหัวโค้ง20 บาทพี่พวง ตั้งกันใหม่ครับ Nong Deena ครับเอาหน่อยฮะ จ่ายลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ออกมาเร็วมาเลยครับ ก็ยังไม่รีบฮะ มองแล้วให้มาได้ด้วยครับแม่ละดีดเร็วลูกนี้เพื่อนไม่พร้อมครับเป็นลูกทุ่มไปครับของดีน่าครับ ระวังกันด้วยนะด้านหลังครับแม่ลูกนี้ฟาวครับ ด้านหลังต้องระวังด้วยครับอันตรายฮะ จ่ายเร็วมาเลยครับ คิว จ่ายมายังติดอยู่ฮะ มองแล้ว ยังไปเองแล้วให้เข้ากลางมา ระวังกันด้วยนะฮะเข้าข้างหลังไม่ดีครับ มาขวาแล้วไปเองสวยเลยครับ หักมาลูกนี้เบาไปหน่อยครับโอ้โหตีบล็อกครับ แต่ยังเป็นลูกเตะมุมของทางด้านหัวโค้งครับ ม้วนเอาไว้ แล้วมายังไงไม่ได้ครับแต่ยังได้อยู่หัวโค้ง ตั้งใหม่เลยฮะ ระวังครับแม่ยังไม่ออกนะฮะ ไปนะแหวกหนึ่ง แม่ลูกนี้จะจ่ายทีก็ยังติดครับ Nong Deena ครับ มุมเล็บเลยครับ1-2เซตกันใหม่ฮะ มาอีกครั้งครับลองจัดลูกนี้โอ้โหฉลบครับ เป็นลูกเตะมุมครับทางด้านหัวโค้งครับ เอาละครับลูกเตะมุมครับ เล่นสั้นๆนะ บอลใหม่เลยครับ จ่ายมายังได้ครับแหม บอลมันพัวพันที่ขาครับ ก็ยังนวดอยู่ครับทางด้านหัวโค้งครับมันคองครับ ถึงผู้รักษาประตูเลยครับไม่เอาชัวร์ครับทางด้านหัวโค้งครับ ค่อยๆเซตไปเรื่อยๆครับ Nong Deena หาบอลไม่เจอเลยครับ พลิกมาสวยแล้วแม่ดีดมายังไงครับ แม่ยังดักได้ดีครับ Nong Deena ครับ จะเผลอนะฮะ เปลี่ยนมาทางขวาครับ ใช้พื้นที่ได้ดีครับทางด้านหัวโค้งครับทั่วสนามเลยครับ ต้องบีบกันหน่อยครับ Nong Deena ครับทุกตัวเลยครับ เอาบอลมาครองให้ได้ครับ จังหวะนี้ก็เตะทิ้งออกมาก่อนครับ แบนครับ เปลี่ยนมาทางขวา ให้สั้นๆมาครับ อ้าวตัดได้เฉยเลยครับคิว โอ้โหจังหวะนี้ยังดักได้ดีครับ แล้วผู้ตัดสินครับก็ให้เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ ยกยาวๆมาพักบอลสวยครับ คิว มองมาครับ แม่ลูกนี้ยังให้ไม่ดีครับยังดักได้ครับ สั้นๆครับน้าแบน จ่ายมาทางซ้ายครับ แม่ยังเซตบอลอยู่ครับ ตักมาสวยเลยฮะ ทิ้งออกมาก่อนนะแล้วครับยากุบลูกนี้ยังไงครับแม่ได้ฟาวครับ ยากุบนะ ติดบล็อกครับ ซ้ำอีกทีโอ้ยข้ามคานครับ แม่สองจังหวะเลยครับ เดี๋ยวไปทางขวาครับ ล็อกไม่ผ่านเอาแล้ว โอ้แล้วให้ลูกนี้แม่เจ้าวิกบอกว่า แรงเกินไปครับ แบนครับ อ้าวลั่นแล้วตัดได้ครับคิวแทงมา กุ๊กกิ่งลูกนี้อยู่แล้วตามไปทีครับ ยังไม่ถึงบอลครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมนะฮะทางด้าน Nong Deena ครับ เอาละครับเตะมุมขึ้นมาอ้าวใส่หน้าเขตโทษลูกนี้ติดบล็อกครับ แล้วก็เอาไปลูกทุ่มไปเลยครับ ทุ่มเร็วมาเลยครับคิวครับ ยกข้ามมาพี่กุ๊ก พี่กุ๊กยังไงครับ จ่ายสวยด้วยครับแล้วกิ๊กโอ้ย เกือบไปครับแม่นิดเดียวครับ ไปสั้นๆนะ จ่ายมาลูกนี้ถึงด้วยครับ ดีดมาตรงกลางคิวโอ้โห ลูกนี้เกือบสวยแล้วครับแม่แต่บอลมันซ้ายไปหน่อยครับ ยังไม่ตรงกรอบครับประตูไปเฉยเลยครับ แม่ทำได้ดีครับ ทางด้านหัวโค้งไปพลาดง่ายๆไม่ได้ครับ จังหวะสวนของด้าน Nong Deena นี่อันตรายครับ มองแล้วให้ครับทางขวาครับ ยกมาลูกนี้ยังไงครับ คิววิกครับวิก ม้วนหนีกลับมา แม่ยังหม่งสกัดได้ดีครับ เอาเตะโดนอัดหน้าครับต่อไปครับ ทุ่มเร็วมาเลยครับ เบิร์นมาจังหวะเดียวครับ1-2 มา โป่งโอ้โห โดนแยกไปเฉยแล้วดีดลอดขามาโอ้โหคือไปครับระวังครับไปเล่นยากครับ เดี๋ยวไปลูกเตะมุมของทางด้านหัวโค้งครับ ออกบอลมาสั้นๆดีด ไม่เอาบอลลงไม่ดีแล้วก็ทำบอลออกไปเองครับเสียไปเองเลยครับ ทุ่ม Nong Deena ทุ่มเร็วมาเลยครับ อีกปุ๊บซ้ายล็อก แล้วจังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินครับเจตนาครับไฟเหลืองเลยครับ เอาละครับฟรีคิก ของทางด้าน Nong Deena ครับ เนี่ยครับมาดูครับน่าจะเป็น ยากุ๊บครับ ซ้ายสังหารครับ ช่วงอาจจะสั้นหน่อยครับกุ๊บครับ แต่ความคมนี่แน่นเลยครับ เล่นสั้นแล้วจัดลูกนี้ก็ข้ามคานครับเป็นตัวอาจารย์ วิกครับ ตั้งใหม่ครับ ก็เวลาในสนามตอนนี้เหลือ7 นาทีเศษครับ
ไกลเลยแก๊ส
ยกมาด้านหน้าได้ด้วยฮะ ตีบเร็วทางซ้ายมองแล้วจัดลูกนี้โอ้โห แม่ชนคานครับแล้วก็ไปเด้งโดนหัวครับ ออกหลังไปครับ เป็นลูกเตะมุมฮะ ไปมาลูกนี้ติดบล็อกครับ ยังได้ฮะ จ่ายเข้ากลางมาคิว ให้มาไม่ถึงเพื่อนครับ ใส่ลูกนี้โอ้โหยังตะปบรับไว้ได้ดีครับ พี่ตีครับมานี่เลยฮะ ทำอะไรฮะ จะเปลี่ยนตัวฮะ เดี๋ยวเมียพี่ก็ว่าผมอีก ยังไงครับคิวตีมา1-2สวยครับ ตีมาทางซ้าย เปลี่ยนมาแม่ไม่ถึงครับเกือบไปครับ ออกบอลสั้นๆมาครับหัวโค้งครับ ขนาดเส้นมาลูกนี้ไม่ทันครับจานเป็นตัวฮะ ไปครับ มาแล้วครับ ตีกับคุปครับ โอ้โหเลยครับคู่นี้ฮะ อยู่ให้รอดมาปุ๊บครับ ตีดลูกนี้โอ้ แม่หวังว่าจะให้พี่ตีหกทะยานครับ แต่มันค่อนข้างแรงไปหน่อยฮะ แต่ลูกตั้งเตะจากประตูหัวโค้งครับ5 นาทีสุดท้ายครับ ไม่รวมทดเจ็บนะฮะ ยังเสมอกันอยู่ครับ 0-0 ครับ ครึ่งแล้ว แม่โดนลุม2ครับเล่นยากครับ ยังได้ครับหัวโค้ง เล่นสั้นๆนะเบิร์นมาสวยเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับช้าครับ ผู้ตัดสินเรียกมาก่อนครับเตือนแล้วครับ แม่ถ้าครั้งหน้าจะโดนใบเหลืองแล้วครับ พี่กุ๊กออกแล้วเหรอ ปากนี่ซีดเลยนะ กินน้ำก่อนครับพี่ ตั้งกันใหม่ครับ อ้าวไม่ผ่านแล้วครับตีครับ ให้มาก็สั้นไปครับ แม่พี่ตีให้สั้นแล้วยิงอ่อนด้วยครับ ในสั้นๆครับ แบงครับเพาะ ก็ยังไม่รีบครับ ทุ่มเข้ามาใหม่ครับ ระวังกันด้วยครับ ตี ซ้าย ยังไม่จัดแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ แม่จังหวะนี้ไม่เกี่ยวกันครับไม่เห็นกันครับ เดี๋ยวสักครู่ครับแป๊บนึงครับ ไหวไหมฮะ เดินหลังมาเลยครับ ดีครับ ทุ่มเร็วมาลูกนี้ครับแหมแล้วจับบอลไม่ดีครับลั่นไปหน่อยฮะ หัวโค้งครับ แบนครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายสวยเลยฮะว่างๆครับจ่ายเข้ากลางมาพักบอลลง ยังไง แม่แล้ว โอ้โหลูกนี้ครับ หน้าทิ่มไปเลยครับ ทุ่มเทมากครับวันนี้ครับ คิว ตักมาโอ้โหลูกนี้ครับแรงเกินไปครับลึกออกหลังไปเลยครับ เป็นตัวครับ อ้าวไม่เล่นครับระวังครับโอ้โห แม่สื่อสารกันไม่ดีครับทางด้าน Nong Deena ครับ สกิดมาทางขวาสวยครับ ล้อหลอกแล้วยัดลูกนี้ติดบล็อกครับ เปลี่ยนตัวครับ โอ้โหคือหลังมาตรงนี้ล้นเลยเนี่ย คือ เวลาสนามตอนนี้เหลือ30 วินาทีสุดท้ายครับ ผู้ตัดสินไม่เป่าเล่นต่อนะครับ ฟังสัญญาณนกหวีดเท่านั้นครับ น้ำแปดให้มายังติดครับ แหวกให้1 2แล้ว เดียวเดียวปล่อยแล้วซัดลูกนี้โอ้โหแม่ไปใต้บอลมากไกลครับ เหินข้ามคานไปเลยครับ มาใหม่ครับ Nong Deena ครับ มาแล้วเวลาในสนามตอนนี้หมดแล้วครับ ยิง จักลูกนี้ติดบล็อกครับ มาแล้วเป็นลูกทุ่มฮะ แต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ผ่านมา20 นาทีครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายว่างๆครับมาแล้ว แล้วซองอุ้ย เกือบไปครับแม่ บอลมันพุ่งแรงครับเป็นผู้รักษาประตูไม่ได้ครับมาอีกชุดครับ ตักมาลูกนี้ลึกถึงผู้รักษาประตูเลยออกบอลเร็วมาเลยครับมาแล้วจังหวะสวนกลับครับ ไปแล้ว ตีมาซ้ายหลุดแล้วครับ ให้แล้วโอ้โหยังปัดทิ้งออกไปก่อนครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับ ในผู้เล่นของทีมครับพักดื่มน้ำเกมกันสักครู่ครับ